นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องตอนนี้เหมือนต้องพึ่งพาตัวเองเพราะไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลยมีคนมาปรึกษาว่าคนที่มีพ่อแม่แต่เหมือนไม่มีคนที่เจอแบบนี้จะสู้ชีวิตกันยังไงคะตั้งแต่อายุสิบแปดปีเป็นต้นมาก็กลายเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรแบบหันไปทางไหนก็มืดแปดด้านไปหมดตอนนี้เหนื่อยมากจนรู้สึกว่าสู้ชีวิตต่อไปไม่ไหว พอจะมีคำแนะนำให้ไหมคะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเรื่องราวนี้นั่นก็คือเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าเราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องตายไปคนเดียวนี่คือค่าตั้งต้นถึงขนาดที่ว่าผมเห็นใครหลายคนที่เขาสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้ได้แล้วผมก็เห็นว่ามีคนหลายคนเหมือนกันที่ไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรานั้นเกิดมาเราต้องการอะไรมากที่สุดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีใครเลยสนับสนุนในสิ่งที่เราทำไม่มีเพื่อนไม่มีแฟนไม่มีพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องใดๆไม่มีเลยแน่นอนว่าชีวิตของเราอาจจะเหวี่ยงเราไปในจุดที่เราไม่เข้าใจมันเลยเราเห็นสื่อโซเชียลมากมายเขามีครอบครัวอบอุ่นแต่เรานั้นเหลือตัวแค่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างยิ่งนี่คือภารกิจหรือเปล่าและนี่คือบททดสอบอันยากเย็นแสนเข็ญที่เราจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้แน่นอนกรรมแต่ละคนก็คือสิ่งที่เรากระทำในทุกๆวันวิบากก็คือสิ่งที่เราได้รับผลในสิ่งที่เรากระทำทั้งสองคำนี้จะรวมเป็นเรียกว่าวิบากกรรมแน่นอนผมเชื่อทุกคนมีวิบากกรรมเป็นของตัวเองเพราะเรานั้นกระทำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้บนโลกนี้อย่างนานนับไม่ถ้วนแต่แล้วเราหลงลืมบางสิ่งเราจำได้แค่เพียงหยิบมือเดียวแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่หมุนเวียนวนในชีวิตของเราแต่เราก็ไม่สามารถตอบได้โดยส่วนเดียวว่าเราจะเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าอะไร นั่นคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไปบนโลกใบนี้ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราเจอบททดสอบในเรื่องการขอความช่วยเหลือเราก็ต้องตั้งคำถามใหม่ว่าทรัพยากรที่เรามีในตอนนี้เพียงพอต่ออะไรบ้างเมื่อเราตั้งคำถามแล้วว่าทรัพยากรที่เรามีณวันนี้เพียงพอต่อการใช้ชีวิตยังไงได้บ้างแน่นอนถ้าเกิดสมมติเรามีเวลาเราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดถ้าเกิดสมมติเรามีเงินเราก็จงใช้เงินนี้ไปกับสิ่งที่มันคุ้มค่าให้ได้อะไรกลับมาแน่นอนถ้าเกิดสมมติเราไม่มีญาติเราอาจจะไม่ต้องมองสิ่งนั้นเป็นสาระหรือเป็นแก่นสารเพราะเราไม่มีบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมพยายามเน้นย้ำแล้วก็ให้ทุกคนโฟกัสมากที่สุดนั่นก็คือลองหาสิ่งที่เรามีและโฟกัสสิ่งนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างสิ่งที่เรามีแปลว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะเท่ากับคนอื่นหรืออาจจะไม่เยอะเท่ากับที่ใจเราต้องการแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังพอมีบ้างอย่างน้อยเรายังร่ำเรียนยังศึกษา ความรู้ต่างๆที่เรามีทุกๆวันนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถจะเลี้ยงชีพได้บ้างไม่มากก็น้อยผมอยากให้เรามีความคิดที่เปิดกว้างสักนิดนึงแล้วก็เรียนรู้ว่าความรู้ทางการเรียนไม่เท่ากับความรู้ทางการเงินถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเงินที่จะส่งเสียเรื่องเรียนเรามาฝึกที่จะบริหารเงินเลยเรียนรู้จะออมเงินเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าถ้าเรามีรายได้สักครั้งหนึ่งเราจะสามารถบริหารเงินนี้เอาไปใช้กับสิ่งใดได้บ้างสิ่งนี้มันใช้ได้จริงแล้วมันเป็นประโยชน์มากๆต่อการที่เราทำงานในอนาคตสืบไป วันใดที่เราไม่มีใครช่วยเหลือเลยแม้แต่คนเดียวก็จงอย่าลืมว่าตัวเรายังมีเราเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นตัวเราเองนี่คือสิ่งที่ผมพูดเป็นประจำและผมก็ยังเชื่อว่าถึงแม้จะไม่ใช่คนทุกคนจะเข้าใจคำนี้และถึงแม้จะมีคนตัดพ้อตัวเองว่าคำนี้ไม่ได้ใช้กับทุกคนได้อย่างเช่นตัวของฉันเองแต่แน่นอนผมกล้าเชื่อว่าถึงแม้คำคำนี้อาจจะไม่ได้ใช้กับใครได้แต่จะใช้สำหรับคนที่ยังอยากที่จะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ต่อไป แน่นอนโลกใบนี้กำลังเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วกำลังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งถูก disrupt ถูกกลืนกินบางสิ่งถูก transform เปลี่ยนโฉมอย่างสิ้นเชิงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าอนาคตนั้นมาอย่างรวดเร็วถ้าเกิดสมมติจิตใจเราตามอนาคตไม่ทันเราจะโดนกลืนกินและถูกดับสูญไปโดยปริยายสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่ากันเยอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกที่เราขาดเหตุการณ์ที่เราคิดว่าอยากที่จะเป็นแบบนั้นแบบนี้แน่นอนถึงแม้ว่ามีเหตุการณ์ใดๆที่ประเดประดังเข้ามาไม่ว่าจะดีหรือร้ายผมก็ยังเชื่อว่าคนที่เขามีปัญญาจะสามารถหยิบฉวยหรือว่าดึงรั้งโอกาสเอาไว้ได้อย่างชาญฉลาดแต่ถ้าเกิดสมมติคนเขลาหรือคนที่เบาปัญญาเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยรวมถึงสามารถที่จะมีความสุขท่ามกลางสิ่งที่เขามีอย่างแน่นอนสิ่งนี้ผมพยายามศึกษาหาความรู้ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะมาตอบคำถามเพียงคำตอบเดียวว่าชีวิตนั้นคืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามให้เราเข้าใจตระหนักรู้และตกผลึกว่าชีวิตนั้นคือสิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาหรือไล่ล่าเราจะรับรู้ว่านี่คือชีวิตของเราเองชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องสุขเหมือนใครแต่เราก็สุขแบบอัตภาพของเราได้เช่นกัน หากตัวเราเองสิ้นหวังก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครช่วยเหลืออีกต่อไป เพราะด่านสุดท้ายที่เราต้องสู้ให้ได้นั่นก็คือจิตใจที่เราต้องตั้งมั่นเมื่อเราตั้งมั่นที่ใจได้แล้วเราก็จะมีจุดยืนตามมาจุดยืนนั้นมันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราขับเคลื่อนไปได้ณวันที่เราเจอมรสุมของชีวิตผมพูดบ่อยครั้งแล้วผมก็อยากที่จะบอกและก็ย้ำเตือนเสมอว่าคนไหนที่ขาดจุดยืนคนนั้นเขาก็จะประสบพบเจอปัญหาอย่างหนักหน่วงมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาไม่มีจุดที่เขายึดเกาะเขาไม่รู้ว่าชีวิตเขาคืออะไรสิ่งใดควรเป็นสาระสิ่งใดควรเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับตัวเองมากน้อยเพียงใดรวมไปถึงเรารู้จักตัวเองจริงๆหรือเปล่าเมื่อเรารู้จักตัวเองเราจะรู้ว่าอายุสิบแปดยังมีโอกาสถมเถไป แถมว่าเราก็ยังมีโอกาสมากมายที่มันยังเป็นจังหวะที่มันยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ของเราอยู่อย่างมหาศาลเลยแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความจรรโลงใจมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดเรารับรู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตนี่ยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำสำหรับบางคน และขอให้เรารับรู้ว่าแต่ละคนก็คือแต่ละหนึ่งมันไม่เหมือนกันเลิกเปรียบเทียบหยุดเล่นโซเชียลมีเดียการที่เราเล่นโซเชียลมีเดียมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขหรือมีความจรรโลงใจแต่มันอาจจะทำให้เราซึมเศร้ากดดันชีวิตตัวเองอย่างผิดวิธีหรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงความรู้สึกมากเกินไปจนเราหลงลืมว่าชีวิตควรจะเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ควรจะทำควรจะเปลี่ยนหรือควรจะปรับบางสิ่งบางอย่างสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดความสุขในชีวิตไม่ได้เนื่องด้วยการมีครอบครัวที่อบอุ่นเพียงปัจจัยเดียวถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่เป็นรากฐานของจิตใจ แต่เราก็ต้องปรับตัวตามไป แน่นอนผมไม่เคยพูดว่ามีหรือไม่มีครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีหรือแย่แต่ผมก็อยากจะพูดว่าคนที่มีครอบครัวและครอบครัวของคุณไม่ดีอย่างที่คิดคุณแค่อยากยืนต่อสู้อดทนกลับกันถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่มีครอบครัวหรือไร้ญาติขาดมิตรผมก็อยากให้คุณอดทนเช่นเดียวกันแต่เป็นการอดทนที่จะยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองเรียนรู้ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเหงาเบื่อเศร้าเซ็งมันก็เป็นเหตุผลที่ดีเหมือนกันแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่พูดถึงเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องสิ่งที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเราอาจจะมีพื้นที่มากมายกว่าคนอื่นเขาเวลานี้แหละจังหวะนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้เราตระหนักรู้ตกผลึกได้เหมือนกันสิ่งที่ผมพูดเหล่านี้เป็นปลายเหตุหมดแล้วต้นเหตุคือตัวเราขอให้เราตั้งคำถามว่าเราใช้ชีวิตเพื่ออะไรเราอยากจะมีชีวิตเนี่ยไปเพื่อสิ่งใดกันแน่โลกใบนี้มันเหวี่ยงเราไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดเลยเรานั่นแหละต้องเลือกที่จะเหวี่ยงตัวเองและดึงรั้งตัวเองเอาไว้บ้างว่าวันนี้ฉันไม่อยากไปตรงนี้เพราะว่าอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับรู้แบบนี้แล้วเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็จะมีจุดยืนมากขึ้นรู้ว่าโลกหรือว่าธรรมชาตินี้พยายามผลักเราไปในจุดที่เรานั้นเป็นจริงๆถ้าเกิดสมมติเราตั้งใจที่จะเป็นอีกแบบนึงเราต้องทูสีดึงดันบางสิ่งบางอย่างไว้บ้างอย่าทำตามอารมณ์ทั้งหมดลองใช้เหตุผลประกอบเข้าด้วยลองใช้ตรรกะเหตุผลอื่นๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่ช่วยให้เรามีความคิดที่พัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เราเป็นตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนี่คือหน้าที่และภารกิจของเราหรือเปล่าขอให้เรากลับไปตั้งคำถามเพื่อจะหาคำตอบให้เจอสุดท้ายนี้ทางนี้ปัญหาทางด้านการเงินก็เป็นส่วนที่ยากในการเผชิญหน้าแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดหนทางก็จะปรากฏขึ้นมาเองจริงๆผมมีความศรัทธาอย่างลึกๆว่าทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นก็จะมีเหตุผลของมันเสมอ ไม่ว่าพอดแคสต์ของผมจะมีคนฟังมากน้อยเพียงใด ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่ฟังอย่างต่อเนื่องเขาก็จะได้รับอะไรอย่างต่อเนื่องต่อให้เขาไม่ได้ฟังพอดแคสต์ผมแต่เขาก็จะเลือกฟังในสิ่งที่เขาได้อะไรมากที่สุดทุกคนต้องการที่จะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วในชีวิตเราต้องทำอะไรเพื่อได้รับบางสิ่งบางอย่างเช่นเดียวกันขอให้เราทำไปเพราะมีเหตุผลขอให้เราทำไปเพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นนี่แหละจะนำพาชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปได้หาความรู้ทดแทนถึงแม้เราจะไม่มีญาติถึงแม้เราจะไม่มีคนที่มาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราแต่จงเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองเริ่มต้นพัฒนาไม่ต้องรอเพราะคำว่ารอไม่มีอยู่จริงเริ่มแต่วันนี้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วและผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสในชีวิตเพราะโอกาสนั้นไม่ได้เกิดจากจังหวะและธรรมชาติอย่างเดียวแต่มันเกิดจากการที่เราสร้างมันขึ้นมาด้วยผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ